เซง soft clutch เรียบร้อยหรือยังเนี่ยทีนี้ลูกค้าจะมาใส่
เรียบร้อยแล้วยังไม่ประกอบยังไม่ประกอบ มาแล้วมาสดๆร้อนๆจากเตาว่าจะประกอบอยู่
กล่องเนี้ยเหรอ
เออ
เช้าเนี้ยป่ะ
ใช่นั่นแหละมาแล้วลงกลึงเอ้ยลงหล่อ ส่งมาให้แล้ว
ไหนมีอะไรมาบ้าง ครบชุดแน่นะ
ครบที่นี่สดๆร้อนๆจากเตา วะ
เข้าครบทั้งของตัวใหญ่ด้วย
ผมที่สั่งของ Sportster กับ Twin Cam ของ เอ็ม แปด ไป soft clutch ใส่แล้วโคตรนิ่มคลัตช์โคตรนิ่ม บอกเลยนะกี่ตัว สิบสิบตัวน่าจะสิบตัว สดสดร้อนๆจากเตาเมื่อวานนี้ทำเสร็จก็เลยเขาส่งมาขี้เกียจไปเอาเอง นะนะ นะ Sportster Sportster สอง สาม สี่ ห้า Sportster ห้าตัว เอ็ม แปด Twin Cam Touring เอ็ม แปด ห้าตัว เบ้าหลังเบ้าหลังเบ้าหลัง Touring ก็เบ้าเบ้าหลัง Sportster เหมือนกันเท่ากันทุกอย่างเหมือนกัน ร้อยเดี๋ยวเอาลูกปืนกัน นี่นี่
อยู่ไหนอีกอะ
ลูกปืนลูกปืน อ่าเราประกอบใหม่ประกอบประกอบ นะกิ๊บล็อก ลูกปืน เดี๋ยวหาย ปืนลูกปืน กิ๊บ กิ๊บล็อกห้าตัว ล็อกห้าตัวอ่าของ Sportster เห็นไหมเหี้ย ลูกค้าอันนั้นไปแล้วกี่ตัว
สามตัว
ฮะ
ไอ้ไอ้ของ Sportster สามคัน
อ่า
ที่จองไว้แล้วนะแล้วก็ของไอ้เนี้ย
อ่า
Touring เนี่ย Touring รู้สึกจะสี่มั้ง ยังไม่ได้ confirm อีก
มันจะเหลือไหมเนี่ย
ก็ก็ก็เหลือที่ยังไม่มีเจ้าของก็ไอ้นั้นไง
อืม
Sportster สองไง
ประกอบแป๊บ
แล้วที่มีสั่งไว้กับเตงมีไหมล่ะที่เขารับไว้อะเท่านี้ที่เขาบอก
คันเดียวมีตัวเดียว
ของอะไร
Sportster
อันนั้น Sportster
เอ้ยของเอ Twin Cam Twin Cam รถพี่ต่อไงตัวหนึ่ง Sportster หนึ่ง
ท่านั้นก็จะเหลือเหลือจากที่ยังไม่ได้
ใส่ใส่
confirm อีกสองอันอย่างนั้นนะถูกไหม
เตอร์ก่อน Sportster มันต้องใช้กิ๊บล็อกแต่ Twin Cam ไม่ต้องใช้กิ๊บล็อกเพราะกิ๊บมันอยู่ที่รถ Soft clutch ใส่แล้วโคตรนิ่ม คลัตช์นิ่มขึ้น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงเปล่าไม่รู้แม่งผมขี้โม้เลย ผมแม่งขี้โม้เลยผมโม้นั่นแหละอยากจะขายของก็โม้ไปเรื่อยเลย อืม อยากจะขายของก็โม้ไปนะ งั้นไม่ได้ขาย <laughs> เอาก็โม้ของก็ดีสิโธ่
โมไปก่อน
เออโม้บรรยายสรรพคุณเกินจริงไปก่อน
จะตรงปกหรือไม่ตรงปกมันอีกเรื่องนึง
ตรงปกไหมอันนี้ก็ ล็อตนี้ ล็อตนี้ล็อตที่ล็อตที่หก ล็อตที่หกก็ หกสิบตัวถ้ากับว่าใส่รถไปแล้วขายใส่รถ harley ไปแล้วห้าสิบคันนี่ กว่าจะวิเคราะห์กว่าจะคำนวณได้ก็หมดไปเยอะ หมดไปเยอะหมดเยอะแค่ไหนอย่าไปคิดถึงมันเลย ถ้าคิดถึงมันแล้วมันจะเป็นเรื่องปวดหัวทำทิ้งทำขว้าง ด็อกเตอร์ หนึ่งสองสามสี่ ห้า อ่า เอ็ม แปด เอ็ม แปด ตัวลิงหนึ่ง สองสามสี่ ห้าครบไหม ลูกปืนพอเปล่า หนึ่ง
ไม่ไม่สั่งลูกปืนมาด้วยเหรอ ไม่สั่งมาสำรองบ้างเลย
เดี๋ยวสั่งใหม่อีกร้อยลูก
เผื่อหายหล่นกิ้ง
ทีเด็ดนี่ทีเด็ดมันอยู่ที่ขนาดลูกปืน ขนาดลูกปืนขนาดร่องเนี่ยทีเด็ดของมันเนี่ยขนาดร่องขนาดลูกปืน นี่ บางคนดูเหมือนมันอะไรมันทำได้ยังไงวะนี่มันอยู่ที่ร่องขนาดร่องแล้วล่ะขนาดลูกปืน
น่าเจอน่าเจอซิ่งเนาะลูกปืนแบบเนี้ย
อ่า อ่าโอเค
กิ้งดีดดีดหมดแต่มัน
ฟ้าบอ่า ฟับ ร้อยกิฟเก็บกิฟก็ซื้อกิฟร้อยตัวเนี่ยเหลือไม่กี่ตัวเนี่ยกิฟเนี่ย อ่าใครสนใจ soft clutch ใส่แล้วคลัตช์โคตรนิ่มใช้คำนี้ได้เลยคลัตช์โคตรนิ่มไม่ใช่ใส่แล้วคลัตช์นิ่มเฉยๆนะไม่ใช่คลัตช์นิ่ม ใส่แล้วคลัตช์โคตรนิ่มสะกิดมาได้เลยเหลือไม่กี่ตัวแล้วนี่ใช่ไหม
สกิดยังไง สกิดยังไง
เดี๋ยวจัดให้ดอกหนึ่ง
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกัน
อ่าสะกิดไปเลยใครอยากคลัตช์นิ่มนิ่มจริงๆเสียเงินแล้วคุ้มค่าสะกิดมาได้เลยเพราะว่าเราทำให้คลัตช์มันนิ่ม ตั้งแต่ต้นทาง อ่าส่วนปลายทางก็คือมือคลัตช์ที่จะไปใส่อะไรมันก็นิ่มจะใส่มือเดิมมือแต่งมือซิ่งมือนิ้วเดียว one finger two finger มันก็นิ่มอ่า อันนี้เพราะว่าเราเล่นมันตั้งแต่ต้นทาง แต่ถ้าอ่าใครใส่ one finger two finger อยู่แล้วก็ใส่ไปไม่ต้องมาเปลี่ยนเพราะว่ามันนิ่มแล้วมันนิ่มแล้วก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนแต่ถ้าใครยังไม่ได้ใส่อะไรเลย ผมแนะนำซื้อตัวนี้ใส่ แล้วก็มันก็จะใช้มือคลัตช์เดิมได้ ถ้าคนไม่อยากเปลี่ยนมือคลัตช์นะ มันก็จะนิ่ม ต่อไปอนาคตข้างหน้าคุณอยากไปเปลี่ยนมือคลัตช์แต่งมันนิ่มอยู่แล้ว ใส่มืออะไรมันก็นิ่มทั้งนั้น แต่ถ้า one finger two finger ข้อเสียมันก็คือเวลาที่เบื่อ เบื่อทรงเบื่อเบื่อทรงมือคลัตช์มือเบรกแล้วพอเปลี่ยนไปใส่ของ ไอ เอส ดี หรือไปใส่ของเดิมมันก็จะไม่นิ่มเหมือนเหมือนเดิมแล้วแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมาก โอเคนะครับไปรุ่นพร้อมเสิร์ฟ Touring Twin Cam เอ็ม แปด Sportster Dyna Softail ติดบ๊อบ Fat Bob Fat Boy Road King สกิดมาได้เลยนะครับไปรุ่น